คุณลุงบอกว่าอะไรนะไอ้ดอก
เนี่ย มะละกอนี่เอาไปสามช่อเนี่ยเอาไปสามช่อนี้ ดอกตัวผู้ อ่ามะกอตัวผู้ นี่สามนี่ใส่พานนี่ใส่พานไปสามช่ออย่างนี้
ครับผม
แบบอ่าแล้วก็มีหมากพลูไม่ใช่ต้นเทียนนะ
อ่ะฮะ
เวลาไม่ได้ไปบวชนี่ก็เลิกงามยามดีขอเชิญขันหมากพ่อเศรษฐีขึ้นสู่เคหะ เอามาร้อยหนึ่งนะ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
ครับ
คือดอกมะละกอเนี่ยนะฮะ
นะฮะเขาเอาดอกต้นเขาเอาดอกอ่าใส่พาน
ใส่พาน บางทีหาไม่ค่อยได้อะฮะคุณลุง
ไม่ได้ต้องหาให้ได้งั้นก็ไปเป็นขันหมากสิ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอฮะดอกคุณคุณคุณลุงบอกว่าเป็นสามช่อใช่ไหมฮะ
อ่าเนี่ย มันเป็นเป็นช่ออย่างนี้
ทำไมต้องสามฮะจำนวนสาม
อ้าวก็ เขาดอกไม้สามดอกกับพุทธธรรมนี่ความสุขอ่าเนี่ยดอกไม้อย่างเงี้ยสามอ่าสามช่ออย่างเงี้ยเนี่ยช่อสามช่ออย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะฮะ อ๋อครับผม
เนี่ยทำไว้เลยไปสอน่ลูกสอนหลานเลยบอกอย่างนี้เนี่ย
อา ครับผม
อ่าสามช่ออย่างนี้ใส่อ่า
สามช่อแล้วใส่พาน
ใส่พานในนั้นมีหมากพลู
หมากพลูครับผม
อ่า อ่า
แล้วก็
เลิกงามยามดีขอเชิญขันหมากพ่อเศรษฐี
ครับผม
ขึ้นสู่เคหะที่ไปที่บ้านเขา
อ๋อ
<laughs> จำไว้เลยจดไว้เลย
ครับผมเออ ดีจังเลยครับคุณลุงขอบคุณมากเลยเออ
ครับ ครับครับอ่าเราเป็นผู้ใหญ่ข้างหน้าไม่ใช่สอนผู้ใดกวาง
เออฮะ
อ่าเราเป็นผู้ใหญ่ข้างหน้า
แล้ว คุณลุงก็คือเป็นเคยแบบว่าทำอย่างนี้กับ
ผมขันหมากตอนนี้ผมสอนหมดว่าทำไงทำไงทำไงทำยังไง
อืม อืมครับผมแต่ผมสมัยนี้ผมไม่ค่อยเห็นไงคุณลุง
อ่าบอก อ่า <laughs> มาแต่งงานกันนะ
<laughs>